ดูสิ มาสทีฟที่ฆ่าได้แม้กระทั่งเสือของฉัน กลายเป็นแค่ลูกหมาหง่อยไปซะแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าโกโดของแจ็คนี่มันสุดยอดแบบนี้นี่เอง แต่ฉันก็ยังไม่ได้เห็นการกัดของเจ้าอยู่ดี ว่ามันจะทรงพลังกว่าการกัดของเจ้าหมาใหญ่นี่ตรงไหน สงสารเขาเถอะครับ เขาไม่อยากเจ็บตัวอีกแล้ว ยังไงซะ เขาก็เป็นแค่หมาธรรมดาธรรมดาตัวหนึ่งเท่านั้น เอ๋โห อะไรวะนั่นน่ะ เฮ้ยดู แบบนี้มันน่าอายนะ ฮ่าฮ่าอยากลองไหมล่ะ ทุกคนมองกันหมดแล้ว เขาคงนึกว่าเราเป็นนักพากย์กับหุ่นเชิด นี่ซุกคุงจะใจร้ายมากไปแล้วนะ วางฉันลงเถอะ ฮ่าฮ่าฮ่าทำไม่ได้หรอก ฉันเป็นคนแข็งแกร่ง และคนแข็งแกร่งก็ไม่อาจวางของที่ตัวเองแบกอยู่ลงได้หรอกนะ นี่เห็นฉันเป็นสิ่งของเหรอ เปล่า โถไม่เอานะ นายนี่มันเหลือเกินจริงๆเลยนะซุกคุง เอ๊ะ คุณคาโน่สินะ ผมมีเรื่องมาแจ้งครับ หืม ว่ามาสิ ขออภัยที่ไม่ได้แจ้งให้ทราบล่วงหน้าให้เร็วกว่านี้นะครับ แต่คือพรุ่งนี้คุณมีนัดครับ ไม่ต้องห่วง ต่อให้มาเล่าโจมตีกันฉันก็ไม่ว่าอะไรหรอก เช่นนั้นคือพรุ่งนี้พบกันครับ ไม่อยากจะเชื่อว่าจะสั่งกระดูกสันหลังมา ขอโทษด้วยนะ นั่นมันเศษอาหารนะ เอาล่ะงำเอ๊ะ กระดูกอร่อยเหรอ ที่อร่อยคือไขกระดูก ไขกระดูกเหรอ ฟันของสิงโตก็ทำแบบนี้ไม่ได้ กรามของพวกมันอ่อนแอเกินไป มีเพียงไฮยีน่าที่ทำได้ แรงกัดของไฮยีน่าถือว่าทรงพลังเป็นพิเศษ ถึงจะยกย่องว่าเป็นสิงโตเจ้าป่า แต่สุดท้ายพวกมันก็แค่แมวธรรมดาธรรมดาเท่านั้นเอง